โอ้ย ยกเลิกงานบ่ได้ แซดเว้ากันตั้งโดนกับเจ้าหน้าที่ เกือบสิเป็นชั่วโมง บางที่ก็เป็นชั่วโมง สุดท้ายเขาก็ได้ไปส่งคือเก่า เขาฉันยกเลิก ปานว่าเขาจีบกัน สวัสดีครับผมเอ่อขอสอบถามนิดนึงนะครับผมว่าอ่าไลน์แมนอย่างเราเราไรเดอร์อย่างเราเนี่ยครับเคยขอยกเลิกบ้างไหมครับผม
สวัสดีครับ ผมไม่เคยยกเลิกในกรณีที่ปักหมุดผิดนะ แต่ยกเลิกที่ว่าติดต่อลูกค้าไม่ได้
แล้วทำการยกเลิกได้ไหมครับ
ก็สักใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
รอนาน รอคิวไหม
รอคิว
รอคิวนานไหมครับผมสักระยะหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
นานนาน ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงก็แล้ว
ครับผมเอ่อในการยกเลิกครั้งนั้นเราเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ครั้งนั้นน่ะ ที่คุยกับ ซี เอส อ่ะ ซี เอส บอกว่าให้รับผิดชอบเอง
ใช่ไหมครับผมแล้ว
รับ รับจบไหมรับจบ
แล้วจะแล้วตกลงเรายกเลิกไหมครับ
ยกเลิกครับ
ยกเลิกแล้วเราก็จ่ายเองใช่ไหมครับผม ก็อ่าตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าพอดีว่าลูกค้าปักหมุดไม่ตรงนะครับผม ปักหมุดไม่ตรงนะครับอ่าลูกค้าอยู่อีกที่หนึ่งจากนี้ไปก็ประมาณ อ่าสองกิโลนะฮะลูกค้าจะอยู่ตรงนั้นอีกสองกิโลนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะสอบถามนะครับเดี๋ยวเราจะมาถาม ซี เอส นะครับว่าอ่าคำว่าปุ่มขอยกเลิกงานเนี่ยนะครับ เราจะยกเลิกยกเลิกงานในกรณีไหนได้บ้าง นะครับผม นี่นะฮะ เอ่อ เช่นลูกค้าปักหมุดผิดเปลี่ยนจุดส่งอ่าอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ครับผม ต่อไป นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า อ่าในกรณีนี้เราขอยกเลิกได้ไหมหรือว่าเขาจะให้เราไปส่ง นะฮะอ่าอยู่อยู่ที่สองคิวนะครับผม นะครับ จุดที่ผมอยู่ห่างจากโลตัสอยู่ประมาณสักสองกิโลนะครับ ลูกค้านะครับอยู่ที่โลตัสนะครับผมแต่ผมมีข้อสงสัยเฉยๆว่า ถ้าในกรณีนี้ เรายกเลิกได้ไหมหรือคำว่ายกเลิกเนี่ย มีปุ่มเอาไว้ยกเลิกทำไม นะครับ ดูนะฮะว่า ว่าทางทางบริษัทนะครับเขาจะติดต่อเรามายังไงบ้างนะครับผม อันนี้คือลูกค้าปักหมุดผิดนะครับคือคือปักหมุดไม่ใช่ปักหมุดผิดครับปักหมุดอีกที่หนึ่งแต่ว่าตัวลูกค้าไปทำงานแล้วไม่ได้แจ้งทางไรเดอร์เรา นะครับผม ดูนะฮะ นะครับผม อ่าดูนะครับผมผมจะถามว่า อ่า นะครับต้องการยกเลิกออเดอร์เหตุผลคือลูกค้าปักหมุดผิดเปลี่ยนจุดส่งใช่ไหมคะ อ่าแล้วตอบว่าครับ ครับผม เอ่อหรือต้องการเปลี่ยนพิกัดเป็นที่ไหนคะอ่าอ่า ในผมจะพิมพ์ว่าในกรณีนี้ใน กรณี ในกรณีนี้ ในกรณีนี้ ยกเลิก ยกเลิก ได้ ได้ไหมครับ อ่าอ่าครับครับสิครับอ่าครับไม่ใช่ใครอ่าครับ เราจะถามดูนะครับ ในกรณีนี้ยกยกเลิก <laughs> ยกเลิกก็ผิดนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราเราใส่เป็นเครื่องหมายอันนี้ไปแล้วกันอ่าอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ทราบว่าก่อนออกจากร้านคุณพี่ได้การติดต่อลูกค้า เพื่ออ่า ไม่ได้ ไม่ได้โทรครับไม่ได้โทรครับ ไม่ได้โทรครับ อ่าผม มา ตามหมุดอ่าอย่างเงี้ยฮะผมมาตามหมุดอ่า ไม่ได้โทรครับผมมาตามหมุด อ่า อ่าตอนนี้นะครับตอนนี้ ลูกค้า ลูกค้า อยู่ อยู่ห่าง ออกไป สอง กิโลเมตรอ่า ตอนนี้ลูกค้าอยู่ห่างออกไปสองกิโลเมตรดูนะครับเขาจะทำให้เรายกเลิกหรือเปล่าฮะก่อนที่เราจะยกเราเราจะเสียเวลาในในการแชทตอบกับ ซี เอส เนี่ยนะครับกี่นาทีนะครับผม คือคือคือตอนนี้นะครับผมผมต้องการแค่อยากรู้นะครับหากมีการยกเลิกออเดอร์ตรงนี้คุณพี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าอาหารนะคะ
หากมีการยกเลิกออเดอร์ตรงนี้คุณพี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าอาหารนะคะ
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็เพิ่งเลิกงานมานะครับอยู่กับผมนะครับไรเดอร์อีสานนะครับผมก็เอ่อมื้อนี้นะครับเนาะผมกสิมาไขความกระจ่าง นะครับเนาะกับ ออเดอร์อยากยกเลิกนะครับผม การที่เราจะยกเลิกได้เนี่ย เฮามันต้องมีข้อแม้อีหยังแน่เฮาเสียเฮาสิเสียค่าใช้จ่ายบ่จังซี่นะครับเนาะ อ่าซึ่งมื้อนี้นะครับเนาะอ่ามันก็มีคำถามนะครับจากหลายๆคนนะครับจากหลายๆอ่า อ่าคนคนใหม่กับท่านได้รู้นะครับบางที่คนเก่าเขาอาจจะบ่ทันได้ศึกษาอย่างผมจังซี่ผมก็บ่ทันได้ศึกษามานะครับมันก็กฎมันก็มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ เอาครับเฮาก็มารู้พร้อมๆกันไปนะครับเนาะอ่ะผมก็สิมาอ่าแชทถาม นะครับเนาะกับเอ่อฝ่าย ซี เอส ของเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะนะครับเนาะผม อ่าเฮาสิมาถามเพิ่น นะครับ อ่า ครับผม อันดับแรกนะครับเนาะ อ่า อยู่นี่ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้ว นะครับเราสามารถสอบถามเรื่องการยกเลิกออเดอร์ นะครับเนาะตอนนี้ก็สองทุ่มห้าสิบห้าไปแล้วเนาะ อ่ะ รอคิวประมาณ ยี่สิบเก้าคิว นะครับเนาะอ่ะ นะครับ อันดับแรกนะครับเฮาก็สิมาเขียนคำถามซะก่อนเนาะ หนึ่งนะครับเขียนเอาไว้เดี๋ยวเขาก๊อป นะครับเอ่อไม่ทราบว่านะครับผมเดี๋ยวนะ ไม่ทราบว่า นะครับ เอ่อ อะไรดีอ่ะ อีหยังดีเนาะ เอ่อไม่ทราบว่ามีแฟน แล้ว หรือยัง หรือยังนะครับอ๋อ ไม่ใช่คำถามนะครับนี่ไม่ใช่คำถามครับไม่ใช่ไม่ใช่ลบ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 ครับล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 บ ลบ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับเราเป็นการเป็นงานนะครับเป็นการเป็นงานเราก็ต้องเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้นะครับผมหนึ่งนะครับ เอ่อ ถ้านะฮะ ออเดอร์ ผมจะพิมพ์ช้าหน่อยนะครับผม เอ่อที่นะฮะ ลูกค้า นะครับ ไม่ต้องการ นะครับผม รอ นะครับ นะครับ เอ่อ ถ้าขอ นะครับยกเลิก มีพิมพ์ช้าหน่อยนิดนึงนะฮะ นะครับถ้าขอยกเลิกเราจะต้อง อ่า รับผิดชอบ นะครับ ค่าใช้จ่าย นะครับนี่เรารออยู่สามคิวอยู่นะครับผม ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมด ยังไงต่อดี หรือเปล่าครับอ่าแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับหรือเปล่าครับโอเคครับผม สองนะครับอันนี้เราจะพิมพ์คำถามเอาไว้ก่อนนะครับผม สอง นะครับ ถ้า นะครับ เดี๋ยวนะฮะเอายังไงถ้าติดต่อนะครับลูกค้า นะครับ ไม่ได้ นะครับ เรา นะครับเดี๋ยวพิมพ์ผิดนิดนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ ไอ มันอยู่ติดกันนะครับ นะครับอ่ะ นะครับอ่ะ ถ้าติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับถ้าขอยกเลิกเนี่ยนะครับเราจะนะฮะอ่ะจะอะไรที่ไหนล่ะจะรับผิดชอบ นะครับ รับผิดชอบนะครับทั้งค่าใช้จ่าย นะครับ ทั้งหมด ผมเป็นคนที่พิมพ์ช้านะครับเพราะว่าสายตาไม่ค่อยจะดีนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะฮะ อ่านะครับเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือไม่ครับโอเคครับผมมาข้อที่สามต่อนะครับสามนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือสามคิวนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะฮะ ลูกค้านะครับมีคำถามลูกค้าปักหมุด ผิดนะฮะอันนี้มันสำคัญเลยนะฮะตรงนี้นะครับจำไว้นะฮะ ลูกค้าปักหมุดผิดนะครับกี่กี่ กี่กิโลนะครับเอาทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะกิโลเอาใหม่ใหม่ กี่กิโลกิโลอ่ะกิโล นะครับ <coughs> อืม เพราะบางครั้งลูกค้าก็ อยู่นอกเขตเนาะเอาพิมพ์นอกเขตด้วย นะครับ ลูกค้าปักหมุดผิดกิโลหรือนอกเขต กี่ กิโลนะครับ นะครับ กี่กิโลนะครับเราถึงจะยกเลิกได้และนะครับ เราจะ ต้อง รับผิดชอบ ค่าใช้จ่าย นะครับ ทั้งหมด หรือไม่ครับ นะครับ โอเคนะ ลูกค้าปักหมุดผิดกี่กิโลนะครับหรือนอกเขตกี่กิโลถึงจะยกเลิกได้นะครับผม สี่นะครับ น่าจะเป็นการ นะฮะ ขึ้นตึกนะครับผมเดี๋ยวข้อนี้นะครับผมจำได้อยู่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะครับ ลูกค้าให้ขึ้นส่งบนอาคารนะครับผม บนอาคารนะครับอาคารไม่ใช่อาคร นะครับ ถ้าขอยกเลิก นะครับ นะครับ เราต้อง เสีย ค่าใช้จ่าย นะครับ หรือไม่ครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก๊อปเอาไว้ทั้งหมดก่อนนะครับผม มาทำการก๊อปนะครับรอคิวอีกหนึ่งคิวนะครับทำการก๊อปทั้งหมดก่อนนะครับผม มันจะได้ง่ายๆนะฮะ โอเค โอเคครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวลบแล้วก็แล้วเราก็ลบออกซะก่อนนะครับผม โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรารออีกประมาณหนึ่งคิว นะครับผม อ่าอีกหนึ่งคิวนะครับ รออีกนิดนึงนะครับผม รอนะครับเราจะได้รู้ด้วยกันนะครับว่า คนที่เข้ามาใหม่นะฮะสมัครใหม่แล้วก็คนที่ ยังบ่ท่านได้รู้เนาะคนเก่าก็ได้เนาะเฮาก็บ่เฮ็ดงานนะบางเที่ย ก็มีข่าวใหม่ๆมาบางเที่ยเฮาอ่านบ่ทัน สายตาก็บ่ดี มามื้อนี้เฮาก็มาถาม เลิกงานแล้วเฮาก็มาถามเลย นะครับมันก็มีปัญหาบางเที่ยคนเฮาก็บ่รู้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเกิน อืมอยู่นี่เดี๋ยวผมสิเปิดเพลงสู่ฟัง เพลงอิหยังอ่ะ <coughs> โอ้อีกคิวหนึ่ง ถ้าจักหน่อยกันเด้อครับอีกคิวเดียว ถ้าคิว เพิ่นถ้าคิวถึงยี่สิบเก้าคิว คือเฮ็ดจั่งซี้คือคือผมก็อยากให้เพื่อนๆไรเดอร์นะครับอยากสิให้ได้รู้ได้เรียนไปนำกันเนาะครับเนาะอยากให้รู้ไปนำกันนะครับแล้วก็บางที่บางคราวเนี่ยบางที่ อันผมอัดคลิปแล้วอัดลงวิดีโอให้เบิ่งเนี่ยบางทีเรา สงสัยจั่งซี้นะครับเราก็ได้กลับมาเบิ่งจั่งซี้เนาะอ๋อเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะอ่ะครับมาแล้วมา มาแล้วนะครับ นะครับโอเคครับเนาะ นะเรียนเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ชื่อเพ็ญศรี เพิ่นให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขออเดอร์เราก็มีหมายเลขออเดอร์ที่ต้องการนั่นล่ะ แต่ว่าเราอั่นมีคำถามเรื่องของเรื่องอะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเกินเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ นะครับ อ่า มานะครับไอนะครับ เราต้องสวัสดีครับก่อนนะครับ อันแรกๆนะ สวัสดีครับ สุภาพนะเราต้องสุภาพ สวัสดีครับ โอเค แอดมินขอทราบเบอร์โทร อ่ะ มา เบอร์โทรนี่ผมสิเบอร์เอาไว้เด้อ จักหน่อย เดี๋ยวสิมีคนแปลกหน้าโทรมา <coughs> ขอ สอบ สอย เอ้ย สอยที่ไหนวะเนี่ย ขอสอบถาม นะครับ เรื่อง ครับ มันจะเป็นอยู่ไกลกันให้งองูกับบ่แหวนกันได้ครับ ขอ ยกเลิกนะครับ ขอสอบถามเรื่องยกเลิกออเดอร์ หน่อยครับผม เราต้องสุภาพเนาะต้องมีครับผมดิ เออ อืม ถ้าคำตอบบาดนี่ ถ้า อืม มาแล้ว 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 มันสิว่าจั่งใด อืม คำถาม คุณพี่แจ้งข้อมูลที่ต้องการสอบถามให้แอดมินได้เลยค่ะ เฮาก็ว่างเลย มา มานี่ไปเลยเรียบร้อย นะครับเนาะ อ่า เบิ่ง มานี่ นี่ครับ อืม ตอบมา เจ้ ตอบมา เจ้เพ็ญศรี ตอบมา ตอบมา อ่านอยู่นี่ เบิ่งหน้าทางนี่ อ่านอยู่เด้นี่ อืม โอ้ คราวเดียวปาไปหลายนาที สิบสอง นาทีกว่าแล้วเนาะ เอาครับ เพื่อความอยากรู้นะครับเนาะ เฮาก็มาท่าลุ้น แล้วก็ท่าอ่านพร้อมๆกันเนาะครับ ว่าเพิ่นสิตอบว่าจั่งใดนะครับ เอาขอหนึ่งนะครับ ถ้าออเดอร์ที่ลูกค้าไม่ต้องการรอ ถ้าขอยกเลิกเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือเปล่าครับ อ่า นี่เนาะ ที่อยากจะรู้เนาะ สอง ถ้าติดต่อลูกค้าไม่ได้ ถ้าขอยกเลิกเรา เอา เราก็ผิด ดาราว่า ดราว่าซั่น โอ้ เราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือไม่นะครับผม อ่ะ ตอบเนี่ย ตอบเป็น เดี๋ยวนะ ตอบเป็นข้อข้อนะครับ ให้ ท่านไออยู่ไสอยู่นี่ กระผม ผมอยู่ใกล้กันแท้ทหารกับอันนี้พูดนะโอ้ยเอียงมานี่ ลบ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  กับผม มอมา เออ หายสงสัย หน่อยครับ โอเค ส่งไป อืม มาอ่านเบิ่งดูข้อที่สามเอาลูกค้าปักหมุดผิดกี่โล หรือนอกเขตกี่โลถึงจะยกเลิกได้และเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือไม่ครับ สี่ลูกค้าให้ขึ้นส่งบนอาคารถ้าเขายกเลิกเราต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ครับ ตอบเป็นข้อๆให้กระผมหายสงสัยหน่อยครับ อุ้ยสุภาพครับเขาเขาต้องสุภาพเด้ เขาต้องเฮ็ดงานบริการเขาต้องสุภาพ อืมมึงหน้าตาโลด สุภาพ ตัว อืม ใส่เวลาโดนจักหน่อยนะครับเพิ่นอ่านของเฮาอยู่ เพิ่นเพิ่นมาอ่านดอกเพิ่นอ่านอยู่ มันคิวเฮาเหล่านี้ก็ได้จักหน่อยเพิ่นก็ตอบมา ถ้าจักหน่อย บ่โดนดอก บ่โดน ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> โอ้ย อ่านนะครับเนาะ อ่า หากตอบผลสอบข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งเฮา ข้อที่หนึ่งเฮา ถามแล้วเนาะ นะครับ เอา นะครับ อ่า หนึ่งนะครับหากยังไม่ได้รับอาหารออกมาคุณพี่ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อสองติดต่อลูกค้าไม่ได้ยังยังไม่ต้องรับสินค้าออกมาคือออกมาจากร้านเพิ่นหมายความว่าที่จะไม่ถูกหักเงินและไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอาหารค่ะ สามหากลูกค้าปักหมุดผิดพบว่าระยะทางไกลมาก เบื้องต้นให้ติดต่อแอดมินเพื่อทำการแก้ไขหมุดให้ก่อนเพื่อทำการแก้ไขค่ารอบและห้ามรับอาหารออกมาจากร้านค้านะคะ หากตรวจสอบพบว่าระยะทางไม่ไกลคนขับไม่สะดวก ไปสามารถแจ้งยกเลิกออเดอร์ได้ค่ะอ่า จะไม่เด้อ ลูกค้าให้ขึ้นส่งบนอาคารนะครับ โอเคครับ ลูกค้าให้ขึ้นส่งบนอาคารหากไม่รับอาหารออกมาจากร้านจะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ นะครับ จำไว้เด้อ ทั้งนี้กรณีที่ไม่ให้ขึ้นไปส่งคือ นะครับเฉพาะโรงพยาบาลและพื้นที่กักตัวเท่านั้นค่ะ ก็เข้าใจกันเนาะ คำว่าเข้าใจกับ อ่านหนังใหม่เอ้าตอบเพิ่นไปซะเกินแล้วเราค่อยมาสรุปทีหลังนะครับ โอเค นะครับขอบคุณ เราต้องขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับนะ อืม อืม ไม่ทราบว่ามีต่อจากหน่อย มีแฟน แล้ว หรือยัง ไม่ ไม่ได้ได้แบบนี้ <laughs> พุ่นลบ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 ไม่ทราบว่ามีแฟนแล้วหรือยังอ๋อเจ้าเฮ้ยไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม นะครับเราต้องสุภาพนะครับเราต้องสุภาพครับผมอ่า อ่าจบ จบบดีบดีบดีทำไม หมดคำถาม นะครับหมดคำถาม ข้อความขึ้นมาหลายแท้ แล้วครับ หมดคำถาม แล้วครับ กระผม กระจาง เจ้าอางวาจางว่าเอกจางโอ้ยภาษาไทยสุดยอด <laughs> ครับผมกระจ่างแล้ว โอเค ครับผมครับ อืม สรุปนะครับสรุปก็คือ ก่อนที่เราจะออกจากร้านทุกครั้งนะครับ ให้เราโทรหาลูกค้าก่อนนั่นเอง นะฮะถ้าหากว่าเราไม่โทรหาลูกค้าแล้วเราไปตามหมุดนะครับแล้ว ลูกค้า ไม่อยากมารับแล้วนะครับปักหมุดผิด หรือว่าอยากให้ขึ้นบนอาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างนั้นเรารับผิดชอบหมดเลยนะครับผม อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ นะครับเราจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายโอเคครับผมหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับกับไรเดอร์ทุกๆคนนะครับก็ฝากนะครับกดแชร์นะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับที่เป็นรูปนิ้วโป้งอย่างนี้อย่าไปกดแบบนี้นะครับไม่เอาครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมกดแบบนี้แล้วก็กดติดตามข้างล่างให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อให้ผมเป็น
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแน่เด้อครับผม
มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้นะครับน้ำมันแพงนะครับอะไรค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับผมก็ มียังซอยกันได้ก็ซอยกันไปเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับว่าโอ้โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม